สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ครับมาชมผลงานอีก หนึ่งชุดนะครับนี่หนึ่งชุดก่อนนะครับเนาะ ห่างกันกับประมาณห้ามื้อนะครับ นี่ชุดต่อมาแม่ข้างกันนะครับ ตัวนี้ก็ได้สิบเอ็ดตัวคือกันนะครับ สิบเอ็ดตัว แม่สองสายนะครับเนาะ นี่ครับ
ใหญ่ทัน
แม่สองสายนะครับได้สิบเอ็ดตัว ออก ออกเมื่อคืนนะครับเนาะ ออกเมื่อคืน
แต่อย่างบ่ล่ะค่ะตัวนั้น
เป็นหยังครับแม่
ตื่นเช้ามากก็แตกเหือหอดออกข้างนอกก็ออกที่ละก็หมาที่ละกู
แม่ โอ้หมา หมากัดบ่ครับ
อืม
โอ้นี่แฮ่งตัวน้อยแฮ่งหมาไป
ตัวน้อยกว่าหมู่ซ้ำนั่น
อ้อ แฮ่งถูกหมากัด
อือ
โอ้ย
อันเฮาก็หาบ่เห็นม่วนหนึ่งก็มันสนอยู่นี่เนาะ บ้านนั้นตัวนั้นหมาเพิ่นมาพ้อก่อนที่ละก็เต้นคุบเอานำหมา
โอ้ แฮ่งแฮ่งหลอดก็แฮ่งถูกเนาะ
สิบ่สุดท้ายหมู่บ่ อีแม่นะ แต่ว่าเอาม่วนนี่มาออก
จั่งว่าหั้นติล่ะครับมัน
จักว่าอิหยัง
มันคือ
ถ้าว่าตัวน้อยกว่าอันลูกตัวนี้เนาะ
โอ้ แม่นครับมันอยากหลอดแหน่จักหน่อย
พ่อแม่มันไปแห้งดูแห้งเฮาว่ะ
<chuckles>
เวลามันนี่มัน
มันกินนมได้บ่ครับบัดนี้
ก็เอาให้กินอยู่บ่หั่น
อืม
มันไปดูด <laughs> มันเสือกสายแฮง
แฮ่งแฮ่งน้อยแฮ่งอันนี้เนาะ
แห้งน้อยแห้งอันนี้กว่าหมู่เฮาว่าถ้าย่างโอ้ยถือว่า
แต่ว่ามันก็เข้าไสล่ะแผลมันนั่นเดะหม้อง
คักหลายเติบเด้อเฮาว่า
นี่คอ
เขี้ยว
นั่นเด้ใน
คอ
นั่น
คอมันน่ะนะโอ้มื้อเช้านี่บ่ย่างเลยใด
นี่มีแต่แผลนี่
อ๋อ
อืม
เฮาว่าเอ้าคันย่างได้คือ
ยังก็
หมู
ว่าหลาย
อัศจรรย์
หลอย
เติบเฮาว่า
นะ
คลอดเองนะครับ
บัดนี้ก็เฮาก็เอาผ้าห่อไว้เฮิงเติบกะว่าเพิ่นอันเนี้ยก็มาใส่นมแม่เพิ่น
เพิ่นหาบ่เห็น
ยาแดงหรือเบตาดีน
ฮะ
ยาแดง
ยาแดง
ยาแดงบ่มันเป็นตาดิน บางทีแล้วน้ำคอจนหลุบ
เอาเบตาดีนฉีด
เป็นตาลิตูนเฮาว่า
เนาะเป็นตาสิโตนเนาะ
นี่ๆๆตัวนี้เพิ่นแม่นแม่แม่เดะ แม่เหยียบขา จักสิเป็นจั่งใดนี่
หมากัดเป็นรูแข้วเลย
ก็สิบ่ออกในปล่องนั่นบ่ สิบ่ถูกติผู้แนวคนบ่พ้อเนาะ
ค่ะ
สารพัดออกแล้วครับมัน <chuckles> ไปแยงอยู่
แม่นบ่มีผ้าแยงเอาผ้าแยงมาล้อม
เอาอันนั้นที่แม่มันหรอกแต่ว่าคันมันใหญ่มันก็บ่เป็นหยังมันเข้ามา
คันมันได้แข็งส่ำนี่เนาะนั่นเด้เตรียมว่าสิเอาออกหั้นนั่นอันคอกก็เอาไปเฮ็ดได้เฒ่านี่สิเฮ็ดกรงจั่งซี้
ตาข่าย อืม
เขาเฮ็ดให้มื้อวานนี่ว่ามื้อนี้จั่งสิมาตั้งเพิ่นเพิ่นมาออกก่อน
ไปกินนม
มื้อนั้น
นั่นล่ะ
กำหนดเพิ่นวันที่หนึ่งเนาะ
ไล่ล้อออกก่อน
ข้อยบ่ได้ซ้อมเนาะค่ะ
บ่ก็ซ้อมอยู่ได้มื้อหน้ามื้อนี้นี่มันอยู่นี่เนาะหมู่บ้านเนาะ
ค่ะ
มันอยู่นี่นี่มันหมางออก
โอ้ นี่บ่อันม้างเหล็กงัดออกเลย ไล่มาพี้บ่อันนี้ค่ะ
เล็กงัด แม่น
มันห่วนไหม
ก็ว่าเพิ่นเจ็บท้องก็บ่ว่าเพิ่นสิไวปานนี้เนาะแนวเบิ่งก็คือจั่งบ่ทันหย่อนแรงในนมเพิ่นนั่นประมาณอีกสองมื้อสามมื้อคิดว่าเว้ากันนั่น
<laughs> ลอยออกก่อน
ลูกหลอดบ่ม่วนนี่เฮาว่านี่แม่
แม่นครับมันก็แล้วแต่แม่มันคือกัน
อือแล้วแต่แม่มันมันอาจสิมดลูกมดลูกเนาะแบบคนนั่นล่ะคนผู้บักใหญ่ลูกผู้น้อยๆก็มี
แม่น
ว่าแต่ขอว่าแต่ยังเฮาว่าแต่ว่าบ่ได้เช็ดเลยเอ้าเอ้า
ออกยั่วยั่วท่าเจ้าของเลย <chuckles> ดีแล้วค่ะสำบายแหน่
มันบายเห็นบ่ของเราแล่น
แม่น ของหนูก็แล่นท่า หลายแต่แล่นท่าเจ้าของ
แม่ขาว
แล่นท่าเจ้าของ
แต่ว่ามันก็คูนอยู่เนาะ
ค่ะ แม่นมัน
แต่ว่ามันคูนอยู่
โตออกยากเดะค่ะ บ่เฝ้าบ่ได้เดะ
บ่แม่นจนได้จกเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอันไผเนาะเพิ่นถามมื้อเช้าได้จกบ่ล่ะฮอดบ่ฮู้ว่ามันออกเฮาว่า
เรา เพิ่น เพิ่นแฮ่งบ่ อั่น
โอ้
บ่ บ่ อั่น บ่อยากจกหั้นนะค่ะ
อืมมื้อเช้านี่ก็ว่าอยู่
จกแฮ่งสิเป็นมดลูกจั่งซี้นะ
เนาะเห็นบ่ตัวแดงนั่นยัง
อือ
ค่ะ
ผู้เลี้ยง
นี่ให้มันออกเองจั่งซี้ล่ะ
แบบ
อืม
มันสำบาย
สังเกตแต่หมูลางเทื่อก็กังวลมันออก
วิตกกังวล
ออกแล้วบ่น้อสิเป็นตาออกแล้วบ่
เห็นบ่หมูแดงตัวนั้นออกยากเฮาว่า
แม่นครับ
บัดยังบ่ทันบ่ทันอั่นแม้หมายถึงว่าสองเดือนยังบ่ทันเป็นจั่งใดอยู่
ค่ะ
เพิ่นสิย้านมาจักเฮาว่าคันแม่นคน
กังวลหลายลางเทื่อก็บ่อันนี้
ก็ย้านแต่ติงอยู่อันไคแหน่เพิ่นต้อมลูกอยู่บัดเผลอมาเผลอจั่งใดนั่นตัวแดงๆนั่นมันเหยียบขาลูกไคอยู่อั่นอยู่นำก็แล่นใส่อีกล่ะมันไปงัดอีกแล้ว
แต่ว่าพอดีเนาะส่ำนี้มัน มันสูงพอดี
พอได้เหวี่ยงออกบ่
มันพอดีบ่
แม่นครับ ของพยาพันธุ์ก็สูงส่ำนี้
บ่เฮาว่าสิให้มันขึ้นอีกหน้อยหนึ่งเพราะเพิ่น
แต่ว่าคันขึ้นอีกมัน
แบบแบบตัวนี้นี่นะ
มันใส่สีนำครับมันอันนี้
เอามันต้องใส่สีแนวแนวนี้เนาะ
แม่นครับ เอาเหล็กสี่หุนก็ได้ใส่
เขาก็ว่าเขาสิมาตั้งมื้อนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ก่อท่าเขามื้อวานพอดีวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะมันปาดเป่าเลยมื้อเช้านั่นตักยางเพิ่นก็ลุกแต่เช้าเราก็เลยย่างออกมาเบิ่งตายเราว่า
ก็ย่างส่วนอยู่
เป็นลูกตัวนี้รึลูกตัวนั้นล่ะบาดนี้
ย่างหวนอยู่บ่
นี่มันก็เข้าไปดูดอยู่เดะ เบิ่งมันสิกินนมอยู่บ่
กินอยู่มันอันนั้นนั่นมันก็รู้กินอยู่โอ๊ย
ก็เข้าไปดูดอยู่เดะ ตื่นบ่ ตื่น เข็มแรกก็อยู่ดีอยู่
ตื่นเข็ม
ก็แต่น้ำนมละบ่หลายคือตัวนี้ฮะว่ะตัวนี้นอนเบ่งลูกอยู่น่ะนมแตกออก
เอาเอาอันนั้นยามาให้เลยเพราะว่าอาหารมาให้เลย
ตัวไหน
อาหารแม่เลี้ยง
อันตัว อันของแม่บ่
แม่นครับ
ย่างย่างเพิ่นว่าให้กินม่วนนี่เพิ่นว่ากินของแม่พันธุ์เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่มม่วนนั้นมันมาบ่ทันว่าซั่นโอ้ไปเต๊กเต๊กเต๊ก
นะ
เอาเอาเหยียบเหยียบ
เต๊ก
ตามันบ่เมินข้างหนึ่งบ่วะ
ร้านบ่มื่นหางตัวน้อยนี่บ่
ค่ะ
ไม่ก็สิ
มันก็สิคอยมื่นล่ะแต่ม่วนนี่เฮาก็ยังแนม
เจ็บแล้ว
บ่
เบิ่งมันก็บ่มื่นคือกันแต่ออกที่แรกจังว่ามันตาบอดบ่จนเฮาว่าแต่ว่ามันก็สิเจ็บหลายเติบอยู่ดอก
บ่มันยุ้มหนามันอยู่
เนาะ มันหยุมถูก
ตาแตกบ่แห้งเลยเนาะค่ะ
หยุมถูกตามันบ่
บ่แตกเนาะครับ
บ่มันบ่ได้หยุมมันขาบเลย
มันคาบคอบ่คะ
เออมันขาบเลย
มันคือบ่เมิน <laughs> บ่อยากเมินบ่
มันเจ็บซื่อ
บ่
เจ็บ
ไ
มาแล้วออกโลกแอกแหลกตายเด้อ
ออกเอง จักหน่อยก็ตึงขึ้นบัดนี้
สองเก้าเจ็ดนั่นบ่แม่นบ่ครับอาหารแม่พันธุ์
แม่นๆเพิ่นบ่อันแม่นๆอาหารแม่ม่านเพิ่นก็ว่าให้กินตัวนั้นแต่ว่ากินเพิ่มกินหาไปซ้ำผมได้มาเพิ่นว่า
โอ้
อาหารแม่มาร
แม่นอยู่แต่แต่เพิ่นว่าให้เพิ่มนั่นนะ
อืม
แต่ว่ามันก็ต้องต้องคนละเบอร์ข้อยก็บ่เข้าใจว่าอันนี้แม่นบ่หมอว่าให้ให้ใช้ตัวเดียวกันไปเลย
เออ ให้ใช้ตัวเดียวกันเพิ่นว่า
มันบ่แม่นต้องเฮ็ดคนละเบอร์แหม
เนาะ
แม่มารกับแม่
แม่
แม่ม่านกับแม่ลูกอ่อนเนาะ
เพาะให้นมค่ะให้นมยัง
แม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเตรียมน้ำนมเนาะ
ว่า ค่ะ
แม่นครับ
อันเว้าพื้นว่า ตัวนี้มันต้องอัน
บ่ทุกบริษัททุกบริษัทมันก็เฮ็ดคนมาคนละเบอร์เดะล่ะครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าให้กินตัวนี้เอ้า
อยู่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 แต่ว่าตัวนี้มัน
อย่าเข้าไปทางก้น
ตัวนี้เทิกหกแม่ห้าทางนี้เพิ่นอันเทิกห้าแม่หก
โอ้ยเถอโคกเลยว่ะค่ะ
ออกกลับเว้ยกลับกันเลยแต่ว่าสิบเอ็ดคือกัน
ผู้นี้ลูกจักโตล่ะคะนี่ลูก
สิบเอ็ด
บ่แม่นลูก ลูกจักเทื่อล่ะนี่
อ้าวเทื่อแรกคือกัน
ออก บ่ เทื่อแรกคือกัน
ก็สองเห็นบ่ที่เอา
ก็แม่สาว
เอ้าเพิ่นนี่
สองตัวน้ำโตนั่น
มาพร้อมกันจั่งว่า
เอ้า มันคืออ้วนแท้ซั้นนะ
อันตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้
โอ
แม่สาวมัน้มาเราเรามาส่งพร้อมกัน
ก็เอามาส่งพร้อม
โอ
ถุงนม
กันเห็นบ่อันเอื้อยน้องมันนั่น
้ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นนี่นมบอดเบื้องหนึ่งก็เหลืออยู่สิบสาม
โอ้ ผู้นี้ผู้ใหญ่กว่าบัดนี้ อื้อ แม่สาวทั้งสอง สิไสมันล่ะบัด <laughs> ไปทางหัวจับเธอ
บ่แล้วมันสองเข็มนี่แหละ
อือ
ยามันสิรวมกัน
น้องน้องคือบ่หลายหรอกนี่
บ่หลายบ่ครับบ่ทันออกมานำบ่จ๊ะ
ปานเลือดก็บ่มีหรือหรือเขาออกแต่เว้นบ่เฮาบ่ฮู้
บ่แม่นแม่ โอ้แม่อวยมากินได้บ่ครับ
แม่นบ่คือสิอวยกิน
กินนำบ่
แต่แต่ว่าสิออกมาอยู่พี่
กินได้คันอวยเข้ามาฮอดได้
โอ้
กินคือสิบ่กินเบิด
แต่ว่ามันบ่ออกมาทันเบิดบ่จ๊ะครับเดี๋ยวผมฉีดเร่งคลอดให้นะครับ เผื่อมัน
ข้างบ่
ออกมา มันหามันขาด
แต่ว่าเลือดก็บ่หลายคือแม่นั่นมานี่อย่างแห้งคือมันออกแต่เว้นบ่จนว่า
ออกจนแห้งบ่จ๊ะครับ
จนแห้งบ่น่าตัวนี้ก็จนสวยเลือดก็ยังบ่ออกจนได้ล้างออก
ตัวนี้เดียวแล้วฉีดทาเล็บตัวนี้ได้ครับมันว่าสิตอนมันคือจังหน่อยแต่ละไข่ยังบ่ทันโผล่
เพิ่นก็ขึ้นไว้ของเพิ่นอยู่บัดมาเห็นตัวนี้ออกมาโอ้มันผิดกันอยู่ตัวสามมื้อสี่มื้อเฮาเลยว่าแต่ว่าอันสองโตเพิ่นสองเถิกเพิ่นน่ะโอ๊ยว่าแต่กินนมจะมันแย่งกันกัดกัน
คือยังน้อย
มีปากกาเมจิกบ่ครับแม่ผมลืมเอามา
ก่อน
ไข่ก็ไข่น้อยแหล้ว มาตอนพร้อมกันบ่
เออถามว่าตอนผมข้างนอก
ตัวนี้คือน้อยวะ ว่าตัวนี้สิเป็นเลี้ยงลูกดีกว่า
ตัวนั้นเด้อ้วนๆกว่าตัวนี้มันบางกว่า
ที่เอามานั่นบ่
เออ
เอามาส่ง
บ่หมายถึงว่าตอนเรามาเลี้ยงอยู่นี่นะ
โอ้ บ่
หมอนั่นกินเก่งกว่าแต่ว่าลูกหั้นบ่บ่บ่ใหญ่
โอ้ เออ หมอนี่พัดเป็นตาเลี้ยงลูกดี
หมอนี่ผัดจ่อย บางกว่าแต่ว่าลูก
ลูกหลาย
ลูกโตงามกว่าตัวนั้น
อืม พู้นมันเบ่งขี้ ขี้นม หมูขุนตัวนี้สิใหญ่ทันตัวนี้ล่ะน้อ ผู้นี้ กินอาหาร อู้ย หว่านสูบลมใส่ท้อง
กินหลายขี้หลาย
หว่านสูบลมใส่ท้องไว้ ขี้กองเอเหล่ เลาล้างอยู่บ่วะนี่
ฮะ
ล้าง
บ่ทันได้ล้างดอก
บ่
ตัวละล้างเทื่อเดียวคือกัน นี่ตัวนี้มาก่อนวันเราสิบห้ามื้อแล้วอะ แต่ตัวนี้มารุ่นหลอดกว่าตัวหลอดหลาย
น้อ เอามาแต่ไสนี่บัดนี้
ตัวนี้เมษา
อืม
อาหารส่วนจืดคือกัน
บ่ ม่วนนี้ ลูกซื้อเบิดบ่นี่
เนี่ย
นี่มาออกเอง เดะ เลี้ยงลูก
ก็ชุดแรกหนูชุดแรก
เลี้ยงลูกเจ้าของ
บานแล้วก็สิได้เฮ็ดของใหม่อยู่
น้อ อิหยังซั้นน่ะอยู่หั้น
จ้าจ้าจำได้อยู่
หมูป่า
เออดีแล้วจ้าจ้า ก็สิได้เฮ็ดของใหม่ติละบาด
เฮ็ดคอกใหม่สองบ่คันซั้นก็เลี้ยงนำกัน
ตัวนี้ฉีดให้ตัวละสองซีซีแล้วครับเนี่ย
สองซีซีบ่ค่ะ
แม่นครับ
สิได้ฉีดอีกบ่บาดนี้
บ่ครับฉีดตัวเดียว
แล้วเลยแม่นบ่ อยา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  บ่ได้เฮ็ดหยังดอกบ่ได้เฮ็ดหยังดอก โอ้พึ่งพึ่ง โอ้
มันแพงลูก
แห้งลูกแห้ง
ลูกหมอนี่มีแต่ตัวงามงาม
เนาะ
ค่ะ
เขาว่างามอยู่เดะแต่เพิ่นนี่
เพิ่นนี่ลง
มันสิด่างจั่งซั้นบ่เฒ่า
ลงแม่
นะครับ
มันสิด่างจั่งซี้บ่ หรือมันอัน
จักหน่อยมันก็ใหญ่ดอกค่ะ
อันอันนั้นมันบ่ทันอ่อนเนาะ
บ่ครับมันก็สิตึงขึ้นมาเบิด
บ่ทันหลอน
แม่น จักหน่อยมันก็ใหญ่ใหญ่อยู่เดะค่ะ อยู่คอก
บ่หมายถึงว่ามันด่างน่ะนะตัวมันด่าง
โอ้
ด่างก็ด่างจั่งซั้นเลยครับ
ด่างจั่งซั้น
แต่ว่าใหญ่ขึ้นมันก็สิจางแหน่หน่อยหนึ่ง
พี่ผู้นี้ยังนอนอยู่
มันโตใส่ดื้อจนเบิดเว้ย แม่นแม่นบ่
นะครับ
ถ้ามันออกได้เพราะว่ามันเต้นคูบโตเลยนี่
พูดว่า
สมมันกัดอันนี้จนมันแห้งน้ำงานนี่
มันอยากหวงลูกเนี่ย
เออมันหวงลูก
มันสิยำเหรอ
เออ โอ้ยม่อนนั่นก็เย็น บ่ได้เฮ็ดหยังดอกบ่ได้เฮ็ดหยังดอกมันฉีดยาให้แข็งแรง ฉีดยาซื่อๆ ฉีดยาให้ลูกซื่อๆบ่เฮ็ดหยัง
โอ้ยบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย
บ่แม่นตัวมันกัดมันดีๆบ่เด้
เป็นแม่ท้อง พู้นน่ะ เหี่ยวแล้วบ่
ตัดแขวบ่เบิดอยู่เนี่ย
แม่นบ่
เอากรรไกรมาครับ
เอาไกลมากบ่
ครับ ต้องตัด
จะ เอาลงนี่ซะก่อน
มัน
ร้อง มันร้อง ร้องอีกอีกอยู่ เอาหันซะก่อน
จำพ่อมันขวกขวกอยู่นี่
ไผตัดแข้วให้ล่ะ
มันตัดเอง
บ่
ตัดแต่แขวลุมหมดเลย
ไผโตแน่มันน่ะมีกินนม
แต่ก็แม่สาวนี่มันสิหวงมันสิ เจ็บเต้ามันเด้
เนาะ
นี่เห็นบ่ยามเย็นมาแดดมันมาหมอกำพร้ามัน
แม่นอยู่จั่งว่าฉันว่า
คือกันกับหมูพญาคามพญาคามมันก็แดดสองมื้อมันก็สิหนังกำพร้าแตกจั่งซี้ล่ะ
บ่ นั่นตัวนั้นคือกัน
หมอน่ะสิบ่ปานใดเพราะว่ามันมีแนวบัง
เงาะ โอ้
จังหวะหมอนี่แดดทางพี้ก็ สอคือกันเด้
จั่งว่าฉันแนมเบิ่งคอ คอมันเป็นหยังคือเป็นแนวนี้
ถูกแดด
บ่ เป็นหยังมันคือย่น หม้องใดถูกแดดโลดบ่ โอ๊ย นี่บ่มันร้อน
อืม
จนเป็นย่นหนังลอกเลย คันอันนั้นเดะ แค่แยงมันช่วยได้
เป็นหยังก็ช่วยได้แหน่จักหน่อย แต่ว่าบ้านนี้มันมันบ่มีต้นไม้เด้ราคาก็ต่ำ
แม่นราคาก็ต่ำ
หลายเบิ่งติล่ะนี่ ขนาดบ่แดดเดะนี่
มันร้อน
คันอยู่จั่งซั้นมันมีกกกล้วยแหน่ก็ยังดี
เอากกล้วยมาห้อยนำบ่ มันจั่งสิช่วยได้
นี่แหล้วปลูกจั่งซี้ติ
เออ นำชายคานี่
ปลูกฝั่งทางพู้นไกลไกลแหน่
แต่ว่าคอมันเป็นหยังคือเป็นแนวนี้ หลังคือบ่เป็น พอบ่ สต๊อป โอ้ นั่นเด้ แข้วมันแหลมแหลม
ก็ซ้ำพ่อเพิ่นอันนั้น ซ้ำพ่อเพิ่นกัดนมแม่จนบาดเนาะ
ใครตั่วแม่มันยังให้กินอยู่
ไคตั่วมันให้กินนม
ซ้ำพ่อเห็นท้องนมแม่เพิ่นบาดเพิ่นยันลูกเพิ่นออกหมู่บ้านเอ้า เฮาว่าแย่งกันจนนมแม่บาดเฮาท้องท้องน้ำตา
พู้น แข้วบักแหลม
โอ้ แสดงว่าหลงสัตว์
อื้อ เบิ่งมันดิ้น
ทรงสิร้ายแรงเนาะเพิ่นนี่
น้อหมอนี่
หายตัวละเพิ่นนี่ เห็นว่าว่าแต่กินนมยามใดหายหมู่ห้องกี้กี้เขาก็ว่าแต่หมาหยำอยู่เรื่อยบ่คิดว่าสิแล่นออกมา
โอ้ ย ชิวเลย
ไป
อู้ ร้ายแรงหมอ ร้องก็ร้องหน้าหึกหึกซะละ
ฮ้องก็ร้ายเด้อหมู่
ห้องก็หายพร้อม
เพิ่นมีแขวจ้ะอย่างหนึ่ง
ไคตั่วแม่มันให้กิน
นี่ก็หมากัดคือกันนี่เห็นแต่ห้องนี่เห็นบ่
โตกันนี่บ่
แม่นโอ้สมพอเป็นตุ่ม
โอ้ จั่งว่าหนูว่าคองอิหยัง
กันเฮาบ่อยู่มื้อหนึ่งไปอันนั้นว่าสิไปหาหมอปล่อยแต่ออกจากเรือนเฮาว่า ห้องน้ำกล
คองดำดำอยู่โต
หมากับหมาเจ้าของ
นั่น มีแต่ตัวแข้วยาวยาว บ่แม่นมันป่งขึ้นมาใหม่บ่
บ่
บ่
อันมันก็ตัดหลังงาน
บ่ค่ะ
ยาก
มันสิเก่ง โอ้ แม่ก็เก่งหลายเติบเดะนี่
เต้ามันสิอักเสบนะครับ
ก็ถือแม่นบ่ถามตัวนั้น
แม่นค่ะ
ตัวแม่ครับตัวแม่บ่
ตัวแม่
ตัวแม่
อือ
อู้บักยาวเลย
มีแต่มันยาวเนาะ นมแม่มันก็บาดอยู่เดะ
บาทที่สองหม่องลง
ค่ะ มันกัดมันงับ แล้วม่อนก่อนหน้านั้นเดะบาด คือสิจื่อได้ กากบาทสองอัน ว่างหั้นก็บ่ได้เฮ็ดสอง
อีวันที่สามเพิ่นได้มาบ่ถามว่า
บ่ได้มาครับเพิ่นติดธุระ ว่าอิหยังดอกเฮ็ดคอกหมูให้ไผบุ วางแผนคอกหมูให้เขาเจ้านะครับ โอ้บ่ทันได้ตัดเด้อตัวนี้
บ่ทันได้ตัดเลย
แม่นครับ โอ๊ยแม่ไคอยู่แม่มันบ่
น้อ แม่นำสวบลูก ไคตั่วมันบ่อันนี้ ก็ยังคูนหลายเติบ อือ ให้กินนมอยู่
แม่นบ่หายเนาะ
ค่ะ แม่มัน มันสิให้กินนมแต่เก่า
เศร้าเก่งแล้วบัดนี้
<laughs> ก็สิคาบบ่ถนัดแหน่ปานใดช่วงแรก
แสดงว่าตัวนี้ก็สิเป็นกันเพราะว่าอันมันตัดบ่ถนัด
<laughs>
ถึง
ตัดออกหน่อยบ่
เออ
แม่ก็
อือ ก็ซักซิวคือกัน
แม่ก็ห่วงลูก